ผลแห่งการถวายบิณฑบาตที่มีผลยิ่งยอดกว่าบิณฑบาตอื่นๆ อานนท์ มาเถิด เราจักไปเมืองกุสินารา แล้วเสด็จทั้งที่ยังประชวรในกลางทางทรงแวะนั่งณร่มไม้แห่งหนึ่ง อานนท์ เธอจงปูผ้าสังฆาติที่พับเป็นสี่ชั้นให้เราเถิด เราลำบากกายนัก จักนั่งพัก อานนท์ เธอจงนำน้ำดื่มมาให้เรา เราระหายนัก พระอานนท์ทูลผัดว่า เกวียน500เพิ่งจะผ่านไป น้ำขุ่นหมด ขอให้ทรงทน ไปหาน้ำที่แม่น้ำกกุธนทีข้างหน้า จนตรัสซ้ำถึง2 ครั้ง พระอานนท์จึงไปตักน้ำ แต่น้ำไม่ได้ขุ่นเลย กลับมาแล้วทูลความอัศจรรย์ข้อนี้ ต่อจากนี้ทรงพบและสนทนาเรื่องสมาธิอย่างยิ่งกับปุกกุสะมัลลบุตร ในที่สุดเขารับถือสรณะแล้วถวายผ้าเนื้อดี2 ผืน ปุกกุสะ ถ้าอย่างนั้น เธอจงคลุมให้เราผืนหนึ่ง อีกผืนหนึ่งให้อานนท์เถิด แต่เมื่อปุกกุสะทำดังนั้นหลีกไปแล้ว พระอานนท์น้อมเข้าไปสู่พระกายพระผู้มีพระภาคทั้งสองผืน เห็นพระชวีผ่องใสยิ่งนัก ก็ทูลถาม อานนท์ เป็นอย่างนั้น กายของตถาคต ย่อมมีชวีผุดผ่องในกาลสองครั้ง คือในราตรีที่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ และราตรีที่ตถาคตปรินิพพาน ด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ อานนท์ การปรินิพพานของตถาคต จักมีในระหว่างต้นสาละคู่ ในสวนสาละ อันเป็นที่แวะพักกลางทางของพวกมัลลกษัตริย์ ใกล้เมืองกุสินารา ในตอนปัจฉิมยามแห่งคืนนี้ มาเถิดอานนท์ เราจะไปยังแม่น้ำกกุธนทีด้วยกัน ทรงสงในแม่น้ำแล้ว เสด็จเข้าสวนอัมพวัน ประทับนอนสีหสายยา เพื่อพักผ่อนบนสังฆาติพับเป็นสี่ชั้น ปู่ถวายโดยพระจุนทกะ และตรัสปรารภถึงนายจุน อานนท์ คงมีใครทำความเดือดร้อนให้แก่จุนทะกับมารบุตร โดยกล่าวว่า จุนทะ การที่ท่านถวายบิณฑบาตเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งหาได้โดยยากนั้น ไม่เป็นลาภเสียแล้วดังนี้ อานนท์ เธอพึงกำจัดความเดือดร้อนนั้นเสียโดยกล่าวว่า จุนทะ การถวายบิณฑบาตครั้งสุดท้ายของท่านเป็นความดีแล้ว เป็นลาภของท่านแล้ว เราได้ฟังมาแล้วเฉพาะพระพักว่า บิณฑบาตทั้งสอง มีผลเสมอกัน มีผลยิ่งยอดกว่าบิณฑบาตอื่นๆคือบิณฑบาตที่พระตถาคตเจ้าเสวยแล้วตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอย่างหนึ่ง และที่เสวยแล้วเสด็จปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุอย่างหนึ่งกุศลกรรมที่นายจุนทะสร้างสมแล้วย่อมเป็นไปเพื่ออายุวรรณะสุขะยศสวรรค์และความเป็นใหญ่ อานนท์ เธอพึงกำจัดความเดือดร้อนของนายจุนทะกับมารบุตร ด้วยการกล่าวอย่างนี้แล จากนั้นทรงเปล่งพระอุทานว่า บุญย่อมเจริญงอกงามแก่ทายกผู้ให้อยู่ให้อยู่ เวรย่อมไม่สืบต่อแก่บุคคลผู้ระงับเวรเสียได้ คนฉลาดเท่านั้น ละบาปเสียได้แล้วก็นิพพาน เพราะความสิ้นไปแห่งราคะโทสะ และโมหะ